ดวงไม่ดีเลยวันนี้หลุดใจ
พอนั้น
ลำบากที่ตายแล้ว เธอเคยได้ผัวมาทั้งหมดนี่กี่คนนะคะจำไม่ได้ค่ะจดไรไปที่บ้านไม่ได้ป่าสมุดมา
ผัวเองกี่คนจำไม่ได้เจ้าเวอ
แล้วเคยกูไม่มี memory กูตำปือจำมา แต่ของมึงใจจิ้มได้เลยวะ ไอ้รถจำบ้ากันนึก
เคยได้หลายคนผัว
ลุยเลย เด็กรามกับกูเคยได้
นั่น
อายุ21ตอนนั้น
เด็กรามอายุ21
ร้อยนะ
หน้าปนีได้ผัวเด็กนู่นนะ
อ๋อกูไม่ใจแม่ไม้จ่อยอาจ้าเหมือนมึงเดียว กูอันแม่ไม้ไส้เปีย
ว้าว รู้จักอีแล่นไส้เป๋ไอ้ไรมึงอะไส้เป๋อัน
ใจถึงไง คือผู้ใจต้องการไรคือเราซื้อให้เปี้ยนก็เรียกว่าไส้เป๋
อ๋อ ถ้าคนกินถอมมา
ไส้เขียว
อ๋อ กระเทย
กระเทยอันไส้เหลือง
อ๋อ มันกูนี่ไส้ไรอะ
มึงอันไส้ไข่รัว
ไส้อะ
จอดเลยเปรต
ลุงไปนอนตุลาจับในเก้งกล้วยก็เห็นในลาดไปโต้ใจในเก้งกล้วยละตุลาจับ
เห็นบริษัทเขาว่าถ้าอยากให้หน้าที่ไม่แพงให้ใจเดไม่ในเครือ
ในเครือ เขาว่าเครือค่าย
ไอ้นี่ก็เขาค่ายทางเครือ
ไอ้แก ตีตาย
แม่ค้าขายกล้วยนั่นก็เล็กกว่าหนุ่ยเลย นี่ที่ไปซื้อกล้วยน้องจะคิดแกที่ให้หนังยากขัดรองเท้าเลยเนื้อเอาไปไหนอะ นึกว่าซื้อกล้วยถึงแกว่าเอากีวีตึงน้องมันกินกล้วยน้องกีวีมันกินกล้วยเอาไว้กัดเกลือ
โอ้
เหนื่อยเมื่อเหนื่อย
ไอ้รำคาญ ทำไรไม่เข้าเหลืองเหลวบาได้ตี
ดีเร็วดินผู้ใหญ่การนักชิบไร
ใช่
เห็นว่าบ้าได้ตี
ได้ แกก็แล้วได้ตีแล้วนะ ผมเปรตนะทำไรเป็นมังอะเดียลำใหญ่ผมจะขับรถจับมันในวันและยุคนั้น นี่ผมจะขับเป็นเลยรุ่นนี้นะ มาที่ไตขับรถไม่เป็น เร็วเคยขับไม่ลำใหญ่ในขับผมหนังมาก้างเลยใจจับเหยียบออกแมว เพราะว่าลำใหญ่อยากแก้เบรกตีเหยียบแมว มันไม่เชื่อมันว่ากาตายเลย
กระต่ายนี่
แมว
แมวแล้วเราเทียบกระต่ายนี่
ว่าแมวนี่
แมวกระต่าย
กูจำนะกูรู้แล้วกูเกิดก่อนมึง กระต่ายมันหูยาวแมวมันหูสั้น
หูสั้นหูยาวมันเราเทียบกระต่ายนี่
ว่าแมว
ได้ แมวได้
ในกระเทียม ระวังหน้ากระต่ายกันนะ
งอลุงเจ้าเจ้าที่ลูกสาวเข้ามาไว้ ฟัง ยังชาชาและลูกสาวก็มาไว้ไม่สบายหรือใจมองมัน ความใจก็จิตใจยังกังวลว่ามีคนจะเดินทาง ฟังให้ยกอย่างมา จึงกอดมันนอนน้ำเก่าผู้ใจไม่อยู่แต่ใดผู้ใจจนตั้งยกยังนี่ก็มา เช่นที่ได้มีบุญปลุกลุกมาได้จำกูได้ตอนนี้ ไอ้ฉันไม่ดีประใจ กว่าใจก็จินจากที่นครจำปาตองนัดสัญญาจะมาก้อนนอน
รู้จักไหมที่ดินแดงอ่ะเนี่ยควันพญาไทอยู่นี่ เอาไม้ควันพญาไทอ่ะที่ลงในห้วยคว้างนั่น ซอยคุมอยู่กลางอยู่ เชี่ยวกูลงในตำเนียบรัฐบาลในใจไงกัน เรารับจริงไปได้กับนักหน้าของมันกูเกลียด เดี๋ยวตะวันให้ไหมเดี๋ยวกูแตกไอ้โต๊ะตี แทงเรื่อยก็คุยแรงวันนี้ไม่ได้วันนี้วันไม่ดีแทงไม่ได้ เดี๋ยวแต่พอวันดีกูแทงเลย แน่ดวงแน่แดดก่อนในวันดีก่อนแต่แต่งก้นปักแล่วัน จะขึ้นบ้านไหมเดี๋ยว ควันกูนี่ไม่ปักแล่วันเลยของกูเจียงได้หยิบเสียจะบุ้ง เนี่ยก็เรียกว่าควันเซเว่น
เซเว่นสวัสดีค่ะ จะรับที่หน้าปากก็สองแผลไหมคะ โอกาสหน้าเฉียงใหม่นะคะ
ไอ้แกมึงอย่าห้ามอย่าห้ามมันนี่แต่ตายห้องนักเรียนแกมึงอย่าห้ามไม่รู้ห้ามเบอร์ได้ บักกลั้นหัวผ้า เปรต แต่งกูบอกเลยวัน มวยต้องกระปูบันนี้เป็นนะทำได้ก็ได้วันเป็น มึงกินแร่แก้วกันนัดแม่ต้องทำน้ำเสียเจ้านี่ได้วันเรียบร้อย ยกเดือนออก ขึ้นอยู่เดือนเก้า พอเดือน10ปลูก ในดินเปรตนะ เจ้าเตะกำจำโจ้เจ้าปลวกได้ กูมาก้องบันนั้นไม่ทำไอ้เรื่องเล่ดวงเล่แต่กูไม่เล่ เสียเวลาคนเราโรอยู่นี่ดีกับจัวอยู่ติดตัวเราเองแต่เดี๋ยวเล่ดวงอยู่ตลอดแล้ว กูปอตั้งแต่เกียรติโตว่าก้องบันนั้นอย่าพรำห้าโอ้ยห้าตั้งวันไปเลยซอยอย่าห่มให้ เป็นที่มูบัก แรกตั้งแต่งว่า